อ่า โอเค ถ่ายอยู่ปะเนี่ยเอ๊ะ LIVEสดอยู่ใช่ไหม โอ้ test สวัสดีครับ อ่า นะครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้มาอยู่กับ ผมนะครับ NGT นะครับ กับเกม Minecraft Pocket Edition นะครับ แล้ววันนี้เนี่ย พอดีว่า กำลัง นั้นอยู่นะครับ ก็วันนี้ LIVEสดให้หนักๆเลยนะครับ เออ ก็ยังถือว่าแจ่มอยู่เลยนะครับ อ่า My World เอาเป็น เอาบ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 าก็แล้วกัน เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ เอาเป็นแค่นี้ก็แล้วกัน โอเค ได้ไหมครับ โอเค นะครับ เอ่อ นะ นะครับ ก็ ทำอะไรดีวะ โอ้ อืม เดี๋ยวเราแป๊บนึงครับ อ่า เฮ้ย เร็วๆสิวะ เร็ว โอ้ยโหลดนาน โหลดนานชิบหายเลย อ่ะ อ๋อ รอ เฮ้ย แย่เป็นบ้า ฮะ ทำอะไรเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันดิ ก็ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ เล่นอะไร ก็ Minecraft ดิครับ คุณจีนครับ อ่า แต่ตอนนี้เกิดเหตุการณ์อนาถเข้า คือ ยังไม่สามารถเข้าเกมได้ ตอนนี้กำลังทดสอบอยู่ ไหนวะ ทำไม โอ้ เออ รู้อะไร อ่ะ ตก เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เข้า Minecraft ใหม่กัน โอ้ย สมน้ำหน้า โอ้โหย จู่ๆก็โดนแช่งเฉยเลยฟ้า โอ้ย โอเค หวังว่าจะรอดนะ สร้างซื้อใหม่เลยก็แล้วกัน มา เข้าไปเลย ขอให้รอดเถอะตานี้ อ่า โอ้ย เร็วๆสิ เร็วๆเถอะครับพี่ เร็ว โอ้ย ฮะ ดีครับ โอ้ย เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย หยุดก่อนเลยดีไหมเนี่ย เฮ้ย ทำไมเกมมาค้างตอนนี้วะเนี่ย เฮ้ย เลวร้ายเป็นบ้า อ่ะ งั้นหยุดก่อนเลยดีกว่า